มาแล้วมาแล้วชุดเทพใหม่มาแล้ว ชุดเทพของเดือนกันยายนนี้ก็คือ เทพแห่งการพิพากษา ทั้งชุดทั้งดาบก็ถือว่าเก่งมากๆเลย และยังแรงอีกด้วย ความสามารถของดาบและเอฟเฟกต์ของดาบถือว่าค่อนข้างดีเลย คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริงๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชุดนี้จะเก่งหรือไม่เก่ง ไปดูกันเลย let's go โยก็ขอกราบสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง xPotterKung เอง วันนี้เสียงจะมาแปลกๆนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ชุดเทพเดือนนี้อาจจะลงช้านิดนึง แต่ก็ดีกว่าไม่ลงอ่ะเนาะและในวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดเทพของเทพแห่งการพิพากษานั่นเอง ชุดเทพอะไรก็ไม่รู้ชื่ออย่างยาวอ่ะ แต่ผมขอเรียกแบบนี้ละกันโอเคกว่าเยอะ ไปเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า let's go โมเดลชุดเทพแห่งพิพากษา ชุดนี้ก็จะมีแค่โมเดลอันเดียวนะครับ ไม่ได้มีโมเดลผู้หญิงแบบชุดบาปแห่งราคะ ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยทำมาแค่ชุดเดียวแล้วก็ไปเลย เอฟเฟกต์ชุดเทพแห่งพิพากษา ความสามารถชุดเทพแห่งการพิพากษา โบนัสครบ 2 ส่วน เมื่อผู้ใช้มีพลังชีวิตสูงสุดถึง 140 หน่วย จะได้รับลดความเสียหาย 12%ต่อมาโบนัสครบ 4 ส่วน เมื่อผู้ใช้สร้างความเสียหายสะสมถึง 40 หน่วย การโจมตีครั้งถัดไปจะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอ 10%เป็นเวลา 1 วินาที และทำให้ผู้ใช้ได้รับดูดเลือดอีก 20%แค่นี้ยังไม่พอ และจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก 3 หน่วย รวมทั้งหมดเป็นเวลา 2 วินาที ชุดนี้ของโคตรดี ทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอไม่พอ ได้ทั้งดูดเลือดและเจาะเกราะอีก เป็นความสามารถที่กลางๆ ไม่ได้แย่ไม่ได้โหดเกินไป ความสามารถของดาบเทพแห่งพิพากษา โมเดลดาบเทพแห่งพิพากษา ที่จริงมันไม่ใช่ดาบนะทุกคน ที่จริงมันก็คือปลอกแขนติดมีดนั่นเองสำหรับใครที่นึกไม่ออกก็ตามในรูปนี้เลย และก็เหมือนเดิมไม่มีแอนิเมชันในการโจมตีอีกแล้ว ไม่มีแอนิเมชันการถือด้วยโคตรแย่ ความสามารถของดาบเทพแห่งพิพากษา ความสามารถก็คล้ายๆกับชุดนั่นแหละ เมื่อผู้ใช้สร้างความเสียหายสะสมครบถึง 32 หน่วย จะมีเอฟเฟกต์ดาบลงใส่หัวศัตรู สร้างความเสียหาย 18 damage ฟ้า และผู้ใช้ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก 3 หน่วย เป็นเวลา 2 วินาที และผมก็ลืมบอกไปว่า ดาบนี้มันมีความสามารถดูดเลือดอีก 6%ด้วย ผมว่าดาบนี้มันทำมาเพื่อ combo กับชุด มันมีทั้ง damage ฟ้าแล้วก็เจาะเกราะด้วย เกือบครบเครื่องนะ แต่ขาดแค่ stun เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ย ชุดนี้ไม่มีการบ่งบอกว่าเราเก็บ stack ได้ถึงไหนแล้ว คือเราต้องกะเอาเองเว้ย มันจะเล่นยากก็ตรงนี้นี่แหละ แต่ข้อดีคือชุดและดาบของมันเนี่ยทำงานร่วมกับ damage ฟ้า นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนั่นแหละผมเลยบอกว่า combo กับดาบเข้าที่สุด เพราะดาบมันมี damage ฟ้าในตัวไง damage ฟ้าจะทำให้ชุดทำงานต่อเนื่องได้ ส่วนในเรื่องการแพ้ทางของชุดนี้ที่มันค่อนข้างแพ้ทางเลย ชุดนี้ค่อนข้างที่จะบางมากๆ เพราะ skill มันบังคับให้เล่นสาย damage ล้วน ถ้าหากเอาชุดไปเล่นสายอึดความสามารถของชุดก็ไม่ทำงานต่อเนื่องเท่าไหร่ ผมก็เลยแนะนำให้เล่น damage ล้วนไปเลย และสิ่งหนึ่งที่ชุดนี้กลัวมากๆเลยก็คือ กลัวประเภทสายอึดครับ ใช่แล้วครับ ประเภทสายอึด ถ้าชุดและดาบนี้ตีชุดอื่นไม่เข้า การทำงานชุดและดาบก็ไม่ได้ทำงานแบบประสิทธิภาพ พอชุดและดาบตีไม่เข้า เราเองก็จะโดนสายอึดฆ่าตายแทน ส่วนเรื่องชนะทางเนี่ย ชนะประเภทพวกชุดบางๆอยู่แล้ว ก็เพราะเราเล่นสาย damage ล้วนไง ยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเจอชุดประเภทสายเดียวกัน เราเองก็อาจจะเป็นผู้ที่แพ้ทาง ซึ่งอันนี้อยู่กับฝีมือคนใช้แล้วล่ะ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ชุดและดาบของเทพแห่งพิพากษา อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ ชุดมันเกือบสมดุลแล้วนะ แต่ว่ามันบังคับให้เล่นสาย damage ล้วน และไม่มี stun ในตัว มันเกือบสมดุลจริงๆแล้วนะคนดูเอาตรงๆ ก็ชุดเทพนี้ถามว่าน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับใครที่ชอบเล่น damage แรงๆก็แนะนำให้ชุดนี้เลย ใครที่ชอบชุดอึดๆโดนลุมสบายนี่ชุดนี้ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะชุดนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องความอึดเท่าไหร่ ก็ถ้าใครคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย